ล็อกดี
3 เมตร ล็อกเกม ดูทั้งสาม
นักกีฬาพร้อมครับ
อยากดูเซต3ครับเซตแรกแพ้ไปแล้วครับ
แต้ม 12-12
หลังลูกออกหลังลูกออก หนึ่ง
ก็เสีย
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับ
อีกเมตรหนึ่งอีกเมตรหนึ่ง
เซตที่2
กีฬาพร้อมแต้ม 12-13
ระวังออกระวังออก
ได้แต้ม
13 เท่า
เริ่มเอาลูกนี้เริ่ม ยกซ้ายปล่อยครับใช่
ขวัญถุงส่งต่ออีกลูกหนึ่งครับ
เอาไปเส้นก่อนเอาลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวลืม
กีฬาพร้อม แต้ม 13-13
แน่นอน
แล้วก็เสีย
หายใจเลือกพี่
เปลี่ยนส่งครับ
กองเชียร์ฝั่งโน้นอ้าว
นักกีฬาพร้อมแต้มเดียวเกม
<laughs> ตาชนอยู่ฝั่งโน้น ตาชนอยู่ฝั่งโน้นตะโป้งอยู่ฝั่งนี้เอ้า
14-13
สวย
เย้
แล้วก็ดีเกม เซตที่2นะครับทีมลุงหมอเอาชนะขวัญถุงไปได้ 15-13 นะครับ
ด้วยกันแล้วมันต้องแดนแดนแดน
ในกติกานักกีฬาพัก2 นาทีครับ
เล่นคนแก่หลาย
โอ้มันเป็นอุบัติเหตุคุณใครก็จะไปเห็นแล้วก็เอาหัวขึ้นนี่บ้า
ตกมา ไปก่อนแล้ว
แล้วมันก็ดันโดน
มันโดนนี่ไม่มีหน่อยเดียว
พี่เกียรติครับถูกแล้วนะถ้าลกมาแถวนั้นพี่เกียรติโดดนิดเดียวครับถึงนิดเดียวแล้วเขาจะโป่งข้ามมาแล้วให้เขาจะเตะโป่งข้ามมาตีโป่งข้ามแล้วพี่โกงค่อยเก็บเอา เอาตีเก็บทางยาวก็ตามนั้นเลยเชื่อผมเลยเขาระแวง แต่ไอ้ที่ ไอ้เส้นเมื่อกี้น่าจะแพ้กันอะไรไหมสัน3 ทีโดนหัวเขา3 ทีนั่นน่ะจะโห
มันเป็นอุบัติเหตุ
มันได้เห็นด้วยเนาะเห็นแม่นมากอ่ะ
ลูกมันตกก็ไม่รู้จะไปไหนไปเลย
ไม่เห็นลงว่าจะเตะลงหัวน่ะ
ที่อีกรุ่นหนึ่งเข้าชิงแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยครับเข้าชิงแล้วครับผมขอบคุณมากครับ
เราเข้าชิงครับผม
นักกีฬาสองทีม
นี่ความหลังของหมู่บ้านนะครับทีมเดียวนะครับ
ความหวังของหมู่บ้านเลยทีมเดียว
ถุงเป็นฝ่ายส่งลูกครับผม
เซตที่3ครับติดตามชมต่อไป
มาดูกันจะออกไหนครับ อาจารย์ละเอียดนะอาจารย์สืบเหมือนเดิมนะ
ไปอยู่ฝั่งโน้นเลย
ลองสามคนเลย
เริ่มตาวะ
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับ แต้ม 0-0
โอ้โห โอ้โห
ได้แต้ม
ดีเป็นไง ไหนลองสองลองสองได้ลองสองได้
ลืมผมไม่ค่อยจำอะไรนั่นแหละ
นักกีฬาพร้อมครับ แต้ม1-0
ลูกนี้ระวังออกก็ติดเน็ต
ได้แต้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้า
ตะกร้อดี
อย่าไปดึงใส่หัวเขา
แต้ม1-2
ดึง
เต็มบล็อกไปนะของร้อย
เออ
เสีย
ชนะเข้าชิงครับลูกนี้ ชนะคู่นี้ชนะเข้าชิงใช่ไหม
ใช่ครับผมตัดเชือกนี่ตัดเชือกครับรุ่นอาวุโสตัดเชือกครับรุ่นนี้ตัดเชือกครับใครชนะเข้าชิงนะครับผม
กีฬาพร้อมครับ
โอเค
ฝั่งนู้นโตตีล่าสุดก็เป็นตะคริวนะครับเมื่อกี้นะผมไปช่วยอยู่
แต้ม 2-2
ครับกีฬาไม่คาคนไปเยี่ยมยอดแตก
เต็มร้อยเต็มของร้อยพี่เจี๊ยบเต็มของร้อย
ถึงไว้
เอ้
บล็อกเสียครับ
ย
น้ำบานเชียว
2-3
สวยงามแล้ว สายสุด ไอ้เจ้าเฮ้ย
เรียบร้อ
ได้แต้ม
ย
สุดจริงๆสายสุดเป็นยังไง
เอา3 เม็ดเริ่มใหม่เริ่ม
3-3
กองเชียร์เขาเงียบแล้วช้า สวย
เอ้ยเรียบร้อย
น้องหมอได้แต้ม
ใช่ใช่ ประหยัดประหยัด
ครับ แต้ม3-4
หลอกนะหลอกได้2 เม็ดจะหนีเขาแล้วนะ มาแล้วขา
หนึ่ง
จาน
ยก
สวยเยี่ยม
ใส่
เอ้ย
ก็ดี
โอ้ยยกดีจัง
ขวัญถุงส่งต่อครับ
อย่าประมาทนี่เป็น3เลย
ลูกเดียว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 
ลองยิงให้ได้ดีเขา
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม3-5
เอ้ย
มาแล้ว อยู่แล้ว
หนึ่ง
เออไปยาว
พี่เกียบล็อกพี่เกียบล็อกพี่เกียบล็อกต่ำๆไว้ต่ำๆไว้เต็มเลยนะ เต็ม
โอ้ยติดหัว เอ้ย
ได้แต้ม
เฮ้ยเฮ้ยบล็อกหัวบล็อกหัว ลูกสวน
รวมรวม ยอมยอมมี
เปลี่ยนส่งครับ
เอาไปพี่ตีไป พี่ตีไปพี่ตี ไปจานไปเดี๋ยวได้เปรียบเลยนะ
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับแต้ม6-3
สายสุด
เม็ดดึงเม็ดดึงเม็ดดึง
ดึง
เต็มบล็อกต่ำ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 
ได้แต้ม ต่อ4
ไปเลยไปเลยไปเลย สายสุด สวยแล้ว
เต็มบล็อกอาญาเลยอาญา
บล็อกเสีย แต้ม6-5
ไปดีไป
ชาเขาช่องไป
วาง
ก็ดี ต่อ6
ลองสาม เอ๊ะ ยกหน่อย ไอ้บอก ออก
เตะไม่ข้ามแล้ว
แต้ม6-7แล้วก็เสียนักกีฬาเป็นแดนครับ
ปาเกียรติอย่าเผลอนะอย่าเผลอนะปาเกียรติเขาแหวงนะ เวียบนะครับเวียบนะครับ ผมบอกสุดท้ายของหมู่บ้านเราแล้วนะ
อยู่ฝั่งนี้แหละ
ขวัญถุงส่งลูกต่ออีกหนึ่งลูกนะครับ
ว่าคุณหาเมืองสู้
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับ แต้ม6-8
เฮ้ยสั่งนิดนึง
ได้
เสิร์ฟดีเสิร์ฟดี เสิร์ฟพลิกเน็ตเลย
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับแต้ม8-7
ลงเตะลงเตะ
โอ้โหเตะ
ก็ดี
อย่างเดียวอย่างเดียว อย่างเดียว
กีฬาพร้อม แต้ม8-8
ออกใครก็ได้เอา
แต้ม8-9
ลง
ชนะเข้าชิง
ก็ดี นักกีฬาพร้อม แต้ม9-9
ยกให้หน่อยมองลูกเลย
ก็ดี ขวัญถุงขอเวลานอกครับ
ขอด้านนอกแล้ว
ครับสำหรับ คู่ต่อจากนี้นะครับเป็น ประเภทคู่หน้า 90 นะครับ เป็นคู่รองชนะเลิศคู่ที่ 2ระหว่างทีมพะเยารอเธอกับทีมน้องลูกหวายนะครับ ซึ่งเป็น คู่รองชนะเลิศคู่สุดท้ายนะครับก่อนที่ จะเป็นคู่ชิงทั้งสองประเภทนะครับสองรุ่นนะครับ
อย่างเรียบร้อยมาแล้ว
นักกีฬาลงสนามครับ แต้ม9-10
โอ้โหป๋าเสิร์ฟเองด้วยอ่ะจั่วลูกแรกอ่ะ
ได้แต้ม
เสิร์ฟดีเลย เปลี่ยนตัวลงมา
นักกีฬา2ทีมพร้อม แต้ม10-10แล้วก็ออก ลงหัว2ลูกครับ นักกีฬาพร้อมแต้ม11-10ก็ดี แต้ม12-10
เรียบร้อย
ได้แต้ม นักกีฬาพร้อมครับแต้ม13-10
โอ้
แล้วก็ดี
11-14
เปลี่ยนส่งครับ นักกีฬา2ทีมพร้อมครับ แต้ม11-13
โอ้โห
ได้แต้ม
12-13
นักกีฬา2ทีมพร้อมครับ แต้ม12-13
ออกเอง
แล้วก็ออก
ลูกเดียว ลูกเดียวเกม
ขวัญถุงส่งอีกหนึ่งลูกครับ นักกีฬาแต้มเดียวเกม
เกม ชนะเข้าชิงชนะเลิศครับ
12-14
ที่พะเยา ไป
แต้มเดียวเกมเป็นชัยชนะของลุงหมอนะครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
กุฏิสะใจ
ด้วย2-1 เซต
กุฏิสะใจมาก เข้าชิงครับเข้าชิง
จะขาดรู้นะลุ้นที่โอ่งคนเดียวยกไปทางไหนเนี่ย
พร้อมครับแต้ม0-0บล็อกเสียครับ แต้ม0-1
ประเสริฐผ่องพึ่งครับฝั่งนี้ ชัยชัยภูมิ
บ็อกซ์ เสียครับ
นกน้อย น้องลูกหวายครับ ฝั่งนั้นก็ สุภาพบุรุษโล่เงิน
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับ
ทีมตำรวจนะครับ
แต้ม 0-2
สารวัตรศักดิ์ หน้าซ้ายก็คือพี่ชนชนแดน
ตะกร้อออก แต้ม2-1
เรียบร้อย
ตะกร้อดีนักกีฬาพร้อมแต้ม3-1ตะกร้อเสีย